วันใดที่ โฉนดแต่ละใบอยู่ธนาคาร วันใดที่ไม้สานหมากเสียบอยู่หน้าบ้าน วันใดที่เราล้มป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตวันใดที่เราสิ้นเนื้อประดาตัว ชีวิตของเราพี่น้องครับบางคนก็สิ้นหวัง บางคนหมดหวัง เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เป็นหลักการของอันอิสลามพี่น้อง ถึงแม้จะประสบเหตุการณ์ใดๆก็ตามแต่ในชีวิต แต่ในใจของเราพี่น้องต้องตั้งมั่นเอาไว้แข็งแพ็กว่ายึดมั่นให้เหนียวแน่นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้แล้ว เนาะ แล้วก็ อัลลอฮฺตะอาลาแกทรงเมตตาอยู่เสมอ อาจจะดีขึ้นก็ได้ต่อไปข้างหน้า นะข้ออย่างเดียวว่าการหมดหวังการสิ้นหวังการไม่มีทางออกพี่น้อง <coughs> จนกระทั่งบางคนต้องทำร้ายตัวเองเนี่ยไอ้นี่มันไม่ใช่เป็นวิธีของการอิสลาม และขยากลัวจนเกินไป บางคนทำผิดบางคนทำบาปพี่น้องเนาะตั้งแต่สมัยเริ่มบรรลุนิติภาวะมาชั้นละหมาดไม่มีสักวักหนึ่งที่ดิ เนี่ยพาคลุมพี่น้องนะเนี่ยเพิ่งมาได้คลุมวัวมาไปอุมเราะห์ว่าซื่อนี่ยกตัวอย่าง เอชานี่บาปมากแล้วเล่นาซานาตอบัตนี่อัลลอฮ์ไม่อภัยพี่น้องไม่ได้พี่น้องนะ กลัวจนกระทั่งว่าไม่มีความหวังครับไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญพี่น้องสองคำศัพท์นี่พี่น้องต้องจดจำให้ดีเนาะ หวังพี่น้องกับคืออัรรอยะ ส่วนตามันนี่พี่น้องก็คือหวังเช่นเดียวกัน หวังที่ถูกต้องก็คืออัรรอยะ หวังที่ไม่ถูกต้องพี่น้องก็คือตามันนี่ ต่างกันหรือพี่น้องครับ เอามีคนสองคนพี่น้อง คนคนหนึ่งหมายความว่ามีดินอยู่แปลงหนึ่ง10 ไร่ เนาะ เขาไปเสือพันป่ามาปลูก หมายความว่าพี่น้องปีเรกาดูแลอย่างใกล้ชิด เลี้ยงไงว่านูสักตัวหนึ่งเขาวิ่งเฉียดไม่ได้ส่วนป่ามพี่น้องเตียนมดดูแลอย่างดี ปุ๋ยที่เขาว่าที่ห่ออะไรดีพี่น้องใส่ลงไป พอปีที่สองพี่น้องครับโอ้ยใบมันเคี้ยวมันทำท่าแตกโกเลย พอข้าวปีที่สามพี่น้องครับทำท่าอี น่าออกดอกมังแล้วเว้ยน้อยทำท่าเป็นโลกเลย คนคนนี้พี่น้องครับ ตอนที่เขาเสือพันปาล์มมาปลูกเลขาดูแลพันนี้พับในใจเขาหวังพี่น้องกับหวังว่าคือ เอ๊ะนะสัก3 ปี3 ปีครึ่ง4 ปีนี่ได้ตัดเลยปาล์มนี้นี่ได้ขายได้เบี้ยแน่นอน เนาะยิงปาล์มแพงกะลาเนาะโล7-8 บาท10 บาทนี่ได้ไปมักกะพักเดียว อินชาอัลลอฮ์ว่าปีหน้าหวังพี่น้องอีได้ไปมักกะ ไอ้นี่แหละเขาเรียกว่าโรยาไอ้นี่แหละเขาเรียกว่าหวังที่ชาโรยกโยงและเป็นการหวังจาก ความเมตตาของอัลลอฮ์เนาะที่ถูกต้อง แสดงว่าหวังพี่น้องครับพร้อมกับต้องกระทำด้วย เนาะ แต่ถ้ามันนี่ล่ะพี่น้องถ้ามันนี่ หวังเหมือนกันนายขอลาพี่น้องอีกคนหนึ่งดินตังอยู่เปล่าๆ10 ไร่ ปาล์มก็ไม่เสริมมาปลูก ยางก็ไม่เสริมมาปลูก ถึงที่นั่นพี่น้องเอ๊ะ3 ปีนี่ชานนี่ได้เน่แล้วนะจากสวนปาล์มสวนยางตรงนี้จากดินนี่นี่สัก เท่านั้นบาทเท่านี้บาทแต่ขณะเดียวกันเขาไม่ลงมือทำที่นี้พี่น้อง ไอ้นี่เขาเรียกว่าหวังอย่างลุ่มลุ่มแรงแรงหรือเขาเรียกว่าตะมันนี่ หวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี่แหละคือชะรอตำนี้พี่น้อง เช่นเดียวกันที่เราหวังความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องหวังที่จะได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ หวังว่าพระองค์ทรงเมตตาพี่น้องถามว่าณวันนี้เราทำแล้วไหม ละหมาดเราครบไหมเนาะการถือบวชเราครบไหมแต่ละวันเราผิดตรงไหนบ้างพี่น้องเราได้ตอบัตเลยไหมซึ่ง ต้องบวกด้วยการกระทำด้วย นี่ถ้าว่าถามตัวคนต้นนี่ไปไม้ละสวรรค์อยู่ชั้นไหนละโอ้ชั้นปล่อยเลยนะอยู่ชั้นสูงสูงดูนะแต่พอเขาว่าละหมาดมังตะโนมามัสยิดมังเอ๊ะไม่ค่อยเท่าใดพี่น้องไอ้นี้เป็นการหวังที่ไม่ถูกต้อง